ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่เจ็ดสิบสามครับพี่น้องครับ เมื่อนี้เรายังอยู่ เอ่อ คันตะโกครับผมคันตะโก ลวงสีคุณครับ คันตะโก หาดชมดาวแก่งหินงามครับพี่น้องครับ อยู่กับเซียนตักปลาคือเก่าครับ ในเช้าวัน อาทิตย์ครับ เมื่อนี้น้ำขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องครับ น้ำก็แห้งครับ แสน้ำแรงมากขึ้นเร็วมากครับปีนี้ครับ มื่อนี้ก็ได้มีโอกาสได้ถือน้ำบักตูมมานำครับพี่น้องครับพอใหญ่เราอยากเป็ก เลยถือมาให้อัน ผู้รักผู้ใหญ่แห่งล่วงสีคุณครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง ต่อไปครับว่าสีห้าสีมวนซ้ำใดครับผม ว่าพ่อใหญ่เฮาสี <laughs> ตักปลาไทยบอครับกับเสี้ยนล่วงสีข้นครับมื้อนี้ครับม้วนๆไปน้ำกันครับ พร้อมแล้วก็ ไปกันเลยครับ เอออุปกรณ์ safety ครับ มัดใส่กับโขดหิน สองโขดครับ เพื่อความปลอดภัย <laughs> นี่ ทีม ทีมเซียนเฮา <laughs> กินข้าว <laughs> ดาราประจำซอกเฮา <laughs> พูดครับทั้งไต ทั้งไตเป็นเซียนแหครับ คุณนะคุณนะ คุณนะ วุ่นวุ่นมาอย่างแห้งคุณคุณโอ้โหโอ้มันเสียเอาคนไปได้เลย <laughs> คุณนะ โอ้ คุณครับ ยืนกาท่าท่าอยู่
ยังก็ว่าว่าว่า เพื่อนว่ากันแก่
อืม พอยังเริ่มได้ที่แล้วครับบาดนี้
ไปหมอเห็นนั่ง
เอาละครับ
เขาหา เครื่องเรื่องแก่ดอกข้อมือ
กำลังสิได้ที่กันแล้วครับบาดนี้
แค่น้อยๆเอาต่าง
ผู้หาปลากับหาต่อครับพี่น้องครับ
เวลากันนั่งคนละหิ้ง ครับ พอสวนเขามานั่งน้ำเขาก็ยับออกมาจังที่ ว่าเขาลุกไว้บนตู้ออกมาเขาบ่ลุก <laughs> กันงง
งอกงอกกับพี่ทุกกัน
หมดแล้ว
เข้ากันขนาดครับพี่น้องครับนี่ สองเสี้ยนผู้อาวุโสแห่งล่วงสีคุณครับพี่น้องครับ ผู้ ผู้ตักกับตักต่อครับพี่น้องครับ
เยี่ยมมาก
น้ำแห้งหลายครับพี่น้องครับ ทีมงาน ทีมงานตักปลาครับ แต่รุ่น รุ่นเดอะรุ่นเดอะครับรุ่นเดอะ
ไปครับ
เฮ้ย ย่านย่างบ่ฮอด <laughs> บ่หวานความดัน <laughs> มันสิบ่ฮอดฟัง
แต่อยู่บ้านไหนเจ้าคือคนงามมาก
อยู่อยู่บนดอน
ดอน
ครับ
สอนน้ำมอง
แม่นครับ
ไม่เคยเห็น
อ้าวอยู่คุ้มนุ่นสูงนั่นดิ <laughs> แม่น
โอ้ยก็ได้ใส่อยู่นี่สองตัวนั่งอยู่ไปข้างไหนนั่นย่าเดี๋ยวจะต้องย้อน หยุดหยุดหยุด ถามว่าเอาบอกคนแพง
<laughs>
ได้
สิได้สิได้ตักอยู่บ่ปลา
เอาขนมมาให้เฮาเลยเอาคือ
ยันยันบริตักปลา
<laughs>
ยันยันความ
โอ้
ยันความย่อ
โอ้อย่าบ่ได้ตักปลาอยู่ป่า
ยันแล้วอยู่เนาะ
<laughs> ย่านเพิ่นน่ะโซโล่อยู่ผู้เดียวอยู่ <laughs> เออเอาแล้วเอาแล้ว
ไปไปหนึ่งสองไป
เอาหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ประยอดตาโร่
ได้ เสื้อหนูเสื้อหนูแต้มหนึ่งแต้ม
เสร็จ
ช่วยหนูช่วยหนู
สูหนูป่ะนี่
อะไร
เสร็จแล้วหนึ่งไร่ เอาจนได้ครับเอาจนได้ครับ
เอาเป็นไหนครับ เนี่ย
<laughs> นานนานนาน
เป็นได้เป็นได้มามา
เฮ้
เอาแล้วเอาแล้ว
ยฝีมือฝีมือครับผม
เออ
<laughs> ปลาปลาสนุกป่ะดิ
เสื้อหนูครับ
โอ้ยรางวัลปลายอดใหญ่
โอ้เสื้อหนู
<laughs> ปลาสวยหนูครับ นี่ เปลี่ยนอยู่บ่เปลี่ยนคนอยู่บ่บัดนี้
ทีมเดียวกันเหมือนกัน
โอ้ต่อเลยบ่
วันนี้ทีมเดียวกัน เทียมน้ำกันเลย
โอ้ โอ้เข้ากันเนาะ
เลยแล้วขึ้น
โอ้ กำลังหักเงียงครับ
ทำไงครับ อ้าว คนได้แข็งแรงคนได้กินแกงเห็ดปวกตัวผมว่า
<laughs>
คนได้ตักส่วนมัน
โอ้ อันเส้นเพื่อนนี่บ่
เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย
กินแกงเห็ดปวก
กินแกงเห็ดปวกเมื่อวาน
<laughs> โอ้เรากินแกงเห็ดปวก
อุ้ยมัน
<laughs> ก็เลยมา
แกงเห็ดปวกเลยมัน ห่วยจะได้กินเอาออกยากห้าวัน
โอ
ไป
้
โอ้เรือมาแหละ
เอาเรือเอาเรือมาเรือมา
ไปเรือไป
โอ้ย ปาโถ
โอ้เรือยังคือจัง
โอ้ย เรือเลด เรือมาเรือมา
บอกว่าบ่ได้แล้วมันสิงุ่มหัว เอ้ามันเบาเนาะทางหน้า โอ้เรือมีต้องหามันเลย เห็นเด้อเรืออันบักทางยาวๆเขาอันแก่ ไม่มีงุ่มปรับ
ช่วงนี้ครับพ่อใหญ่เฮากับเป็กไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมเป็กไปนำเบิ่งไปนำครับ เต็กน้ำตูมครับพี่น้องครับ อ้าวมาแล้วครับบาดนี้ไปย้อนไปย้อนมาแล
ตอนนั้นก็รอดหนีบ่ว่างมัน
้ว
มาแล้วเริ่มมาแล้ว
จะเที่ยวเลย
มาแล้วหนึ่งตัว
เริ่มมาแล้วโอ้ยคนมันเนาะ
เออ
มันก็คือ
ว่าเนี่ยเราก็ได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับ
โอ้บริมานอีกแล้วครับนี่
มันไม่แบบมันเสีย
มานอีกแล้วหนึ่งตัว
คนมันเนาะ เขายิ้มละมันเลย
เออ
คือเขามันตอนนี้คือ
โอ้สอนแย่งพ่อ
เนี่ยปลาแก้ว
โอ้
ปัญญากับปัญญาที่เกิดแก้ว
ปลาบ่แม่นบ่จัง ปลาเขาเจ้าถือปลาบ่แม่น
โถนเยอะนะโถนถึงแล้วขึ้นแล้วโถนถึงแล้ว
ก้อนข้อแล้วเนี่ย ปลามาแล้วปลามาแล้วได้
อืม
โอ้แสดงว่าปลามาแล้ว
ปลามาแล้วปลามาแล้ว
โถนถึงคือแล้วก็ถึงคือ ปลาได้ยินมันทำแรง บอก โอ้ โอ้ยอกไปอยู่กับเพื่อนก้อนใช้ป่า ไปยับกับสถานที่บอลมันที่โลก ปลาหน่อยแล้วมันแดงนี่หน้า
เอาปลา
อ่ามาไว้ตัวนี้
คือเมียไปเนาะบัดนี้เนาะ
ฝนตกทั้ง
แน่นอน
เสี้ยนตักสอนเฮา รุ่นเด้อครับ
ตกทั้งเหนือ
น้ำขึ้นไว้ก่อน
พี่น้องครับ เมียไปซะแล้วครับหนึ่งไร่ครับผม
มันมาไปทั้งหอดตัวเลย มันมาทั้งหอดรวมเบิดเลย
<laughs> เอา ผู้ตักกะตักไปครับ
น้ำขึ้นไว้เนาะ
พ่อใหญ่ก็เป็นกำลังใจให้อยู่เทิงโขดหินครับพี่น้องครับ
ปีนี้ ขึ้นอยู่วัดแรงบ่เลยปีนี้นะ
มวนมวนฮ่าฮ่าน้ำกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวบกเดี๋ยวขึ้นบานนี้ย่านบ่บกอยู่
เรื่องปลาบ่ได้บ่เป็นหยังครับ
ขึ้นโยกเหนือ
เอามวนไปก่อนครับพี่น้องครับ
มันหนาฝนเลย
อย่าดราม่าเด้อ
ตกทั้งเหนือ จงไว้หยังคือบ่ส่งลงไปอีกปลามันแล่นอยู่ดิน
ปลาอยู่ลมเพลยางลงไปอีกนะ ยางลงไปอีกกำมันรุดมือแล้วก็ปล่อยมันไปเลย
อืมอยากต้องไปอีกต่ำๆแล้ววะ
<laughs> เอาลงไปสุดแขนศอก ถ้ามันดึงมืออยู่แล้วก็ปล่อยไปเลยโลด
ป้าว่า
ปลาแล้วว่า ว่า ถ้ามันรุดมือถ้ามันลงเริ่มแล้วมันดึงมืออยู่ปล่อยไปเลยแล้วว่า
ถ่ายคลิปกับขอให้ เอฟ ซี ทุกผมร่ำรวยทุกคนครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผม
ความรวยสิให้
เอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับคำใดบ่สุภาพคำใดบ่เหมาะสมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกัน อี พี ต่อไปครับสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ